สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นุ้ยนะคะ มาส่งมอบรถให้กับพี่ไพวรรณแล้วก็พี่เจี๊ยบนะคะ ที่นิสสัน SK ชัวร์บางบัวทอง เดี๋ยวเราไปพบกับพี่เจี๊ยบกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบเป็นยังไงบ้างเอ่ยเอาความรู้สึกเลยค่ะ ตั้งแต่เราเจอกัน
ค่ะ ค่ะก็พี่นุ้ยให้บริการดีทุกอย่างค่ะแล้วก็เป็นกันเองด้วยค่ะแล้วก็ให้ตามที่พี่นุ้ยสัญญาไว้ทุกอย่างค่ะ
แต่งครบตามที่พี่ไพวรรณแล้วพี่เจี๊ยบออกแบบถูกไหมคะ
เลย ใช่ใช่ ใช่ค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยค่ะ
ทุกอย่างนะคะ
ทุกอย่างค่ะ
เป็นยังไงคะไฟแนนซ์วันนั้นเรามาเซ็นกันพี่มาเซ็นที่นี่เป็นยังไงง่ายไหมคะ
มัน ง่ายค่ะแล้วก็เร็วด้วยค่ะภายใน3 วันจำที่พี่นุ้ยสัญญาจริงๆค่ะ
ค่ะแต่งครบจบแล้วก็ไฟแนนซ์ก็ผ่านง่ายมาก
ค่ะ
เพราะว่าพี่เจี๊ยบกับพี่ไพวรรณนะคะ เป็นลูกค้าที่เป็น รัฐวิสาหกิจนะคะแล้วก็ใช้เงินดาวน์สูงนะคะบอกได้เลยว่าผ่านง่ายจบง่าย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แต่ง full option ตามที่พี่ออกแบบ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่เจี๊ยบกับพี่ไพวรรณเจอนุ้ยทำไมถึงตัดสินใจที่จะมาออกรถกับนุ้ยอะคะอยากทราบความรู้สึกนิดนึงพี่ดูเห็นจากยังไง
ก็คือเห็นพี่นุ้ยไลฟ์สดแล้วพี่นุ้ยแบบเป็นกันเองแล้วก็แบบ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ใจลูกค้าเวลาที่มาแล้วก็เป็นกันเองทุกอย่างแบบดูแล้วรู้สึกประทับใจนะคะ
ค่ะเนี่ยแหละค่ะคือหนึ่งความประทับใจนะคะที่พี่นุ้ยจะได้รับทุกครั้งเลยจากคุณลูกค้าทุกท่านเลยเวลา
ค่ะ ค่ะ
ทุกการส่งมอบเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่เจี๊ยบ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพี่ไพวรรณไม่ได้เข้ามา
ค่ะไม่ได้ค่ะ
ในกล้องนะคะแล้วก็ฝากเจ้า Navara Cab SL แนวแต่งดุดันเหมือนรถพี่เจี๊ยบกับพี่ไพวรรณอีกหนึ่งคันเพราะรถคันนี้บอกเลยว่าเอาไปเป็นแบบเนี่ยสวยมากเพราะมีเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาทักเลยว่า สวยจริงๆ
ค่ะ
ดุดัน
ค่ะ
อยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งแบบนะคะ
ค่ะ
ที่ออกแบบโดยพี่เจี๊ยบแล้วก็พี่ไพวรรณส่วนวันนี้ขอฝากเจ้า Navara Cab SL ครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆนะคะ
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
ขอบคุณมากขอให้มีความสุขกับรถคู่ใจคันใหม่
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
คันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปบรรทุกของเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
ค่ะค่ะ